ตัวเลขที่เขียนในกระดาษตัวสีแดงไม่ให้คลาดเคลื่อนไม่ให้เลื่อนไปไหนไม่ให้หลุดไปไหนให้ออกมาอยู่ในจิตใจของลูกหลานทุกเครือข่ายทั้งต่างประเทศและก็ขอให้ได้รับส่วนโชคลาภสามตัวด้วยสองตัวด้วยห้าหกแปดเจ็ดห้าหกห้าหกห้า และส่วนเลขผีแต่หงก็คือห้าสี่หนึ่ง สองตัวก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าของเขาไป อ่ามันมี มันมี ขึ้นบ้านลงบ้านเนาะ
ครับอ๋อครับ
เออเราก็เอาขึ้นบ้านลงบ้าน
ครับผมนะครับอาจารย์ประยงครับคุณผู้ชม
เออฝนตกไหม
ครับผม
โอ้โหฝนทางนี้มันเสกมาเลย
โอ้ฝนตกหลายวันนะครับว่าจะ
เออมันมาแรงไม่เท่าไหร่มันมาเฉะเฉะ
มาแรง ครับวันนี้ก็ไม่มี
มาแล้วมารินรินเฉะเฉะรู้เรา
ไม่มีอะไรมาฝากอาจารย์หรอก มาตามมีตามเกิด ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผมอาจารย์ประยงครับ
อ่าสวัสดีทุกๆคนนะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะอาจารย์อ่ะอาจารย์ฝากอันนี้ก็หลบอันนี้โลโก้เขาหน่อยเนาะ
ใช่ครับ อ่า
ครับก็
ก็ขอให้ลูกหลานที่มาวันนี้ก็ขอให้ มี บุญมีโชคมีลาภตามคุ้มครอง งวดที่แล้วได้กันกี่บาทล่ะ
เอ้ยซื้อเลยค่ะ สิบบาท
แล้วไม่เอาแล้วครับซื้อแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่า
สิบบาท
ไม่ อ่าไม่ได้ใส่กับเขาเลยเอสไลน์ให้เขาอย่างเดียว
ครับ
เลข
อ่า
ใช่ครับ
เลขเหมือนกันเยอะแล้วก็อั้นนะนั่นอืม
อ่าก็เลขเหมือนอ่านด้วยเนาะ
อืมเลขมันอั้นงวดที่ผ่านมา
แต่วันนี้ก็ฝันได้ถ้าเรามี ทุนเสี่ยงเองก็เสี่ยงแต่เขาให้ลอตเตอรี่ด้วยนางกรรมฐานนะ
โอ้
ลุงให้ลอตเตอรี่ เจ็ด หกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดห้าหก
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เลขลอตเตอรี่นะ เราเพื่อเราจะเอาเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ก็แล้วแต่นะเออ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าหกแล้วก็
ฝัน ฝันว่ายังไงอาจารย์ความฝัน
ฝันว่า เขาเอา ปูมาถวายเราก็จับปูแล้วมาทำกับข้าวถวายพระ
ครับ
เออก็เลยว่าเอ๊ะ
ปูบ่
เออปูปูก็เลยว่า เออไอส่วนเขาบอกเลขมาต่างหากเนาะ เออแล้วเราก็นั่งกรรมฐานก็บอกเลขมาต่างหากเราเลยว่าเอ๊ะเขาเอาปูมาถ มาถวายทำกับข้าวถวายพระ สงสัยงวดนี้มันจะมาให้เขา ลอตเตอรี่หรือเปล่าหรือว่าท้ายลอตเตอรี่หรือเปล่าเราว่างี้นะ
จัง
ก็เลยมันมี เมื่อกี้บอกแล้วเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าหกแล้วก็มันมี ห้าหกเจ็ด แล้วก็ ห้าหกแปดลอตเตอรี่เหมือนกันนะ อ่า
อืม
แต่เราก็เผื่อเสี่ยงเป็นเลขท้ายไปเนาะ อืมแต่ถ้าแยกเป็นสามตัวจะซื้อใต้ดินก็แล้วแต่นะเพราะว่า อาจารย์ชอบใต้ดินก็คือชอบ ห้าหกเจ็ด กับห้าหกแปด ที่อาจารย์ชอบนะถ้าซื้อใต้ดินอ่ะ
ฝันนานเรื่องอาจารย์ฝันวันไหนครับ
ฝัน นานตั้งแต่ต่องวดแล้วก็เมื่อคืนนี้
เหมือนกันอีกย้ำอีกทีหนึ่งเหมือนกันเลย
เมื่อคืนนี้เขาก็มาย้ำเขาว่าเออถ้างั้นก็ให้เสียงดวง เขาให้ห้าหกแปดนี่ไอ้ไอ้เมื่อคืนนี้นะ เมื่อคืนให้ห้าหกแปดไอ้ฝันกดก่อนนะมันเจ็ดหกเจ็ดแล้ว
ครับ
อาจารย์
ก็เจ็ดห้าหก
จ้ะอาจารย์
ครับ
เออ
เขียนให้
จ้ะ
อาจารย์เขียนให้ดีกว่าเนาะเพื่อเอฟ
เออเอาเอาเอาเปิดก่อนสิ
ซี จะได้ดูแบบเน้นๆเลย อืม
เลื่อนมาดู
อืม
พอดีเมื่อคืนเขาก็เลยให้ ห้าหกแปด เลยเราว่าเอ้ยมัน เออวันนี้มันมันเป็นวันสุดท้ายเนาะพรุ่งนี้ก็ออกใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
อืมก็เลยเราเราชอบตัวนี้เราชอบห้าหกแปด เขาก็ให้มาตัวนี้ และนี่ จะเขียนตัวนั้นด้วยเมื่อกี้ลอตเตอรี่เนาะ
จ้ะ
เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดห้า หก แยกให้เนาะ
ครับ
ปูจะแยกให้เลย
เลขอะไรคะอาจารย์
เลขหนึ่ง
อ๋อ ห้าหนึ่งเหรอ
ตัวนี้อีกแยกตัวนี้อีก
ครับเลขที่อาจารย์ชอบนะครับวง
อ่าที่ชอบ
วงกลมให้เลยฮะ
ยกตัวให้เลย
ที่อาจารย์ว่าให้เน้น
แต่ชอบชอบตัวนี้มากนะ
ครับตัวนี้มากอืม
อืม อย่างนี้
อืมอ๋อ
อย่างนี้เลขผีตายโหง นี่เลขตัวนี้เลขผีตายโหง
อืม มาจากไงอาจารย์เลข
ห้าหนึ่งกับหนึ่งเอหนึ่งห้ากับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยนะ
ครับ
เลขผีตายโหงไปขอผีตายโหงมา
โอ้
ผีตายโหงเขาก็เลยให้ สามตัว ห้าสี่หนึ่ง
ไปทำเอา
เขาบอกว่าตายเราก็ ไปดูไปดูเขาว่าตายตรงไหนเราก็เรียกจิตเข้ามา
อืมมาถาม
จิตวิญญาณเข้ามามาถาม เออเขาก็เลยให้
อืม
หันมาทางนี้นะคะอาจารย์
ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
ฮะ เดี๋ยวจะอ่ะจะเขียนห้าสี่หนึ่งให้อีกสามตัวเมื่อกี้เขียนแค่สองตัว
อืม ครับอาจารย์อาจารย์ตั้งนะฮะตั้ง อุ้ย
ทีนี้
จ้ะ
อาจารย์ก็เลยว่า เลขตัวเองที่ขอจากเบื้องบน ว่าให้ช่วยลูกหลานด้วย ท่านก็ช่วยมาเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าหกแล้วก็
อืม
ห้า หกเจ็ด
บังมืออาจารย์
แล้วก็ห้าหกแปด
อาจารย์อาจารย์บังมือนิดนึงจ้ะตัวเลขบังเออจ้ะ อาจารย์จับด้านนี้ก็ได้จ้ะเออครับผม อืม
แล้วก็ห้าหกเจ็ด
บัง
ห้าหกแปด แล้วก็สองตัวหกแปดแปดหก เจ็ดหก หกเจ็ด แล้วก็เลขแต่ผีตายโหงห้าสี่หนึ่ง แล้วก็แยกสองตัวให้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แต่ส่วนที่อาจารย์ชอบมั่นใจคือหกแปดแปดหกกับเจ็ดหกหกเจ็ดนะ
โอ้
สามตัวคือห้า หกเจ็ดกับห้าหกแปดที่อาจารย์ชอบ
ที่วงกลมไปเลย
ที่วงกลมให้
อืมครับ
ชอบสามตัวห้าหกเจ็ดกับห้าหกแปดแล้วก็สองตัวก็หกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหก แต่ส่วนเลขผีไตโหงที่ขอเข้ามาเขาให้มาห้าสี่หนึ่ง ก็เสี่ยงตามเขาเผื่อเขาอยากได้บุญกุศลเนาะ
ครับ
จ้ะ
เออก็เลยเอาสี่หนึ่งหนึ่งสี่ไปด้วยห้าหนึ่งหนึ่งห้าไปด้วย แยกให้พร้อมเลยเพื่อ เราอาจจะไม่ต้องคิดแยกว่าจะแยกข้างหน้าหรือแยกข้างหลัง ก็เลย อาจารย์บอกว่าถ้าจะแยกแยกข้างหลังก่อน ก็เลยแยกให้ข้างหลังก่อนคือ เราเอาลอตเตอรี่ก็ได้เจ็ดหกเจ็ดกับ เจ็ดห้าแปด มีห้าแปดไหม ยังเนาะ
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ที่ฟันย้ำๆบ่อยๆคือตัวไหนอาจารย์ตัวนี้เลยบอก
ตัวนี้
อ๋อครับ
แล้วก็นี่ตัวนี้นี่เป็นเป็นลอตเตอรี่เนาะ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าหกนี่ลอตเตอรี่
จ้ะ
แต่เมื่อเมื่อคืนเขา เข้ามาบอกว่า อยากได้สามตัวอีก ถ้าเขาจะซื้อเป็นเอ ท้ายลอตเตอรี่หรือเลขใต้ดินก็ ห้าหกแปด
ห้าหกแปดห้า
เออเมื่อคืนนี้
ค่ะ
คืออาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเออห้าหกแปดกับ ห้าหกแปดกับ เจ็ดห้าหกเนี่ยอาจารย์มั่นใจ
ค่ะ
ครับ
อืม แต่หก มันต้องมาแน่นอน หกแปด แปดหกเจ็ดหกหกเจ็ด มาแน่นอน อ่า
อืม
ที่มั่นใจของตัวเองนะแต่ส่วน
จ้ะ
เลขผีไตโหงนี่ก็คือ ห้าสี่หนึ่งแล้วก็แยกสองตัวสี่หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าหนึ่งนี่ก็ เขาว่าเขาเคยให้มาแล้ว สี่ห้างวดเลขตายโหงนะ
จ้ะ
เออ
อ๋อครับ
เออให้มาแล้วสี่ห้างวดพอดีงวดนี้อาจารย์ก็เลยอยาก ให้ ทีมงาน เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงดวงดูทั้งต่างประเทศและทั้งประเทศไทยเราทั่วประเทศแล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืมเพื่อเสี่ยงดวงตามเขาบ้างเขาได้มาแล้วสี่ห้าหกเจ็ดงวดนั้นคืออาจารย์ยังไม่เคยอยากถามดูเลย
อืม
อืม
อืมพอดีอยากถามเขาดูว่ามันจริงไหมพอดีถามดูงวดนี้แหละที่ได้มา ห้าหกแปดแล้วก็เลยถามว่าเออแล้วงวดนี้จะมีอะไรให้บ้าง เจ้าอยากให้ทางเครือข่าย เอฟ ซี เนี่ยเขาใหญ่ ดวงจากเจ้าบ้างไหมเขาก็เลยบอกว่า เอาไปเสี่ยงดูห้าสี่หนึ่ง แล้วก็สองตัวกันหนึ่งห้าอาจารย์ก็เลยกลับสองตัวเป็นหนึ่งสี่ให้ด้วย
ค่ะ
อืม
เออ แต่มั่นใจของอาจารย์เองคือห้าหกแปดกับ เจ็ดห้าหก
เจ็ดห้าหกเนาะอาจารย์
เออนั่นแหละ แล้วก็สองตัวก็หกแปดแปดหก
ค่ะ
อ่าเจ็ด หกหกเจ็ดนี่อาจารย์ชอบตรงนี้นะ
จ้ะ
อ่า
ครับก็
แต่ ห้าหกแปดนี่ มั่นใจมาก
มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
มั่นใจมากเลย
มั่นใจ
ห้าหกแปดกับหกแปดแปดหกนี่นะ
เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์
เกือบ
เออ
ฝันเนาะ
เออเมื่อเมื่อที่ผ่านมาอาจารย์มั่นอ่ะจ่ายห้าแปดโอ้ห้าสามน่ะ
ห้าสาม
มั่นใจมากเลยครับ
เออ นั่นแหละพอดีมันมันถูกเลขอะไรเขา
งวด เลขดังเยอะแล้วก็อั้น
เลขดังเยอะมันอั้นนะ
ครับ
เออเลยอาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมกูอุตส่าห์ฝันเสียงดวงแต่มันมาถูกเลขก็อั้น
เจอกับเลขดังเยอะๆเลย
เออเจอกับเลขดัง
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เจ็ดห้าสามแล้วก็สี่ห้าสามหรือเปล่าอาจารย์เนาะ
อ่า เออห้าสามสามเลยเออห้า
สี่ห้าสามด้วยเจ็ดห้าสามด้วย
ห้าสามหรือเปล่าเนี่ยแหละ
เนาะค่ะ
อ่า
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยพอดี
เต็มเต็ม
อ๋อ
พอเขาออกมาเขาว่าเป็นเลขอันเนาะเราก็เลยว่าเอา เรานี่อุตส่าห์นั่งกรรมฐานขอเอาไอ้สิ่งที่ไม่ให้โดนอั้นน่ะ
ที่จริงปูน่าจะให้เก้าศูนย์เลยเนาะไอ้เลขไม่อันนะ <laughs> เสียดายมากเลย
ว่าจะว่าจะเขียนแยกให้ด้วยนะงวดที่แล้วนะ
อ่าอ่า
เออพอดีเอาแต่หกศูนย์แยกเนาะ
ค่ะ
เลย
ครับ
ลืมกลับหัวให้พอออกมาอุ้ย
อืม
ไม่เคยลืมเลยวันนี้
มีหกศูนย์ด้วยวะงวดนั้น
งวดหลังนี่นะ
เอางวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็เลยว่า
อ่า
รู้แล้วว่าหกมันเคยกลับหัวเป็นเก้า
ครับ
แต่ทำไมลืมได้ยังไงเอาแต่หกศูนย์ให้
จ้า
เออ เหมือนเหมือนเหมือนสองเก้าเหมือนกันนะถ้าเอาสองเก้าต้องเอาสองหกด้วย
ครับ
ค่ะ
มันมันมากลับหัวเล่นเล่นเล่นตลบหลังเราอ่ะ
ครับ
จ้า
อืม
อ่ะอาจารย์เป่ากระทาให้ดูหน่อยครับนะตอนนี้ก็
เออ นั่นแหละ เอออัปเสเอสโรในแก่สังตังสีสมาอายามตสโกกิมันตโต โชคลาภผลโหพันหมื่นพันแสนพันล้านจงมา ห้าหกแปด แล้วก็ เจ็ดห้าหกเอโวชิสมีอายังตสตัต เฮอสกิเกมยักตกิน แต่อย่าลืม ห้าหกห้าด้วยนะเพราะว่าเขามาเหมือนเหมือนกันเยอะ
ครับ
อืม มีหงจิตสมัยเยเกเกียงสริโยอัตปเกยพันหมื่นพันแสนพันกูด จงมาอยู่ในองค์มือลูกหลานทั้งต่างประเทศและต่างประเทศเรา อ่าลูกหลานที่อยู่ เครือข่าย เอฟ ซี และเครือข่าย หลายๆเครือข่ายใช่ไหม
ครับผมได้นะ
เออหลายๆเครือข่าย ที่ได้มาขอโชคลาภกับ ร่างปู่ปู่ก็จะให้ เอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงดวง ดวงโชคลาภวันที่หนึ่งนี้ ห้าหกแปด กับเจ็ดห้าหกแล้วก็ ห้าหกหกหกห้าด้วยแล้วหกแปดแปดหกด้วยนะ นอกนั้นก็แยกเอาไปด้วยเลยเพราะว่ามันเป็นเลขของ ผีตายโหงด้วย
จ้ะ
ลองถามก็ดูเพราะว่าเขาได้ให้มา หลายงวดบางคนเขาก็เอาไปทำบุญอนุโมทนาให้ เออจนได้บ้าน ของเขาไปแล้วล่ะพวกผีนะเออ เขาก็ซื้อบ้านซื้ออะไรให้ผีนะอ่าทำบุญให้ผีไปแล้ว
ครับ อ๋อต้องตรงไหนบ้านตรงไหนนะ
ฮะ
บ้านไตพี่ไตหงตรงไหนบ้าน
นู้นคืออยู่บ้านน้ำขุนนู่น
บ้านคุณอ๋อที่ป่าช้า
เออ
วัดป่าช้าตรงนั้นน่ะ
นั่นแหละเออ
อาจารย์เคยไปไหม
แต่ก่อนอาจารย์เคยไปแต่พอดีเขาได้ยินมาอาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะมันจริงไหมก็เลยอยากเรียก
ไม่ได้พาอาจารย์ไปดูเนาะตรงนั้นนะ
ก็เลย เอ็นคนก็ไปเยอะเราก็เลยไม่อยากไป
ดัง อ๋อครับ
อยากไปเดี๋ยวเขาว่าเออได้เห็น ได้เห็นได้รู้มาก็มามาทางนี้อย่างนี้นะแต่ก่อนเขาไม่เห็นเราหรอกเราเลยไม่อยากไป
ครับ อ๋อ
อืมเพราะว่าแต่ก่อน เราเคยรู้ตรงนั้นมันแรงแล้วก็ผีแต่โหงผูกคอตายก็หลายหลายผี
ตรงไหนตรงที่บ้านหลวงคุณ
ในป่าช้าหนองขุน
อืมครับ
แล้วก็ผีไตโหงมันนอนให้รถไฟเหยียบคอขาดขาขาดก็คนหนึ่ง
มีอ๋อ
ผู้ชาย
ครับเลขเขาก็เลขนี้เลยเลข
เรื่องนี้เลยเขาได้เยอะที่นี่ก็ได้หลายงวดเลย
เลขอะไรเลขอ่าหนึ่งสี่
ห้าสี่หนึ่ง
นึกห้าสี่หนึ่งเออ
ห้าห้าสี่หนึ่งอ๋อ
ก็เลยงวดนี้อาจารย์ก็เลยอยาก ได้มาจากเขาเลยถามดูเรียกจิตเขามา
เรียกกี่ก่อนอ๋อจะเรียกเขามาเลย
เออ เออรู้รู้ชื่อเขานะ
อ๋อ
เลยเรียกมาว่ามันมีตัวนี้ไหม
เขา เขาชื่ออะไรกัน
เขาชื่อสมบัติ
สมบัติ
เออ
อ๋อสงสัยจะได้สมบัติเนาะ
เออทีนี้เลยว่าเออเขาให้ตัวนี้มาเออถ้างั้นก็ลองให้เครือข่าย เอฟ ซี ไปเสี่ยง ให้กับต่างประเทศให้รู้ให้ได้รับให้ได้เสี่ยงดวง
ห้าสี่หนึ่ง
เพราะว่าเออเพราะว่าไอ้งวด ที่เราได้มาจากเบื้องบนก็คือโลกวิญญาณของจากเบื้องบน แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายของ สัมภเวสีในแถวแถวนี้แหละที่เรียกเขามาบอกโชคลาภนะ อืมก็เลย เรียกมาผีแต่หงสักตนหนึ่งวันนี้นะเพราะว่าเคยเรียกมาได้ทุกทุกผีอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์รู้อาจารย์ชื่อ รู้ชื่อก็เรียกมา เรียกมาเขาก็มา จนบางวิญญาณไม่ไปอยู่เต็มบ้านแล้ว
อ๋อเรียกมาเขาก็มาบอกเลขอาจารย์ด้วย
อ่าบอกบอกบอก
ห้าสี่หนึ่งฮะ
อ่าบอก
อ่า
ก็เลยงวดนี้
มั่นใจ
เออมั่นใจไอ้ห้าหกแปดด้วยแล้วก็ เจ็ดห้าหกด้วย ก็เลยแยกสามตัวให้ด้วย คือหกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหกนี่นะแล้วก็ห้าหกห้าเนี่ยอย่าลืม
อย่าลืม
เออเพราะว่า
นี่เลขของปู่เนาะ
เลขของปู่ที่ได้มา
อืม
ขอให้เครือข่าย เอฟ ซี ทุกๆเครือข่าย แล้วก็ทุกต่างประเทศทุกๆประเทศ แล้วก็ในประเทศไทยเราทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดนะ ถ้ารู้ข่าว ในโชคลาภจากอาจารย์ที่โปรดทานให้โชคลาภให้ไปเสี่ยงดวงโชคลาภ บุญกุศลถ้าเราสื่อกันได้ตั้งแต่ภพนู้นจึงจบภพนี้ ขอให้ลูกหลาน ได้กับอาจารย์ที่ให้โชคไป ห้าหกแปดกับเจ็ดห้าหก แล้วสองตัว เจ็ดหกหกเจ็ดแปดหกหกแปดห้าหกหกห้านี่คือเรียกของปู่อาจารย์ที่เรียกขอโชคลาภมาจากเบื้องบนนะ
อ๋อเลขเบื้องบนอ๋อ
เออ นั่นแหละขอให้ลูกหลานได้ตรงนี้แล้วก็ จากเลขผีไตโหงถ้าเขามีบุญกุศลช่วยในงวดนี้อีกก็ขอให้ลูกหลานเสี่ยงดวงเสี่ยงทาย ทุกๆจังหวัดทุกๆเครือข่ายและทั้งคนต่างประเทศที่ศรัทธาในการเสี่ยงดวงที่ศรัทธาในการเชื่อบุญกุศลก็ขอให้บุญกุศลตอบสนอง ได้รับรู้แล้วก็ขอให้ลูกหลานได้รับส่วนบุญส่วนกุศลโชคลาภ ตัวนี้ ถ้าดวงดีก็ได้ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดห้าหกลอตเตอรี่ไปเลย
ค่ะ
อ่าถ้าดวงเราได้แค่สามตัวก็ ห้าหกแปดกับเจ็ดห้าหก นะถ้าดวงเราได้นะ
ครับ
ค่ะ
เออถ้าดวงเราได้มากก็ หกตัวเหมือนอาจารย์บอกเมื่อกี้แล้วก็ งวดนี้ อาจารย์มั่นใจก็คือ ห้าหกแปดกับเจ็ดห้าหกห้าหกห้าหกแปดแปดหก นี่เลขของอาจารย์เอง
เฮงเฮงปังปังรวยรวย
เออ นั่นแหละเออเป็นมัวหายเชปีนะก็แสดงถึงตัวในยังลำมัวหายอยู่ชิกุเบีย
ชมนะครับนี่ในส่วนตัวเลขอาจารย์ประยงตามให้แล้วนะครับตัวเลขอาจารย์เขียนให้ชัดๆเน้นๆนะครับห้าหกแปดกับเจ็ดหกแปดแล้วก็เจ็ดห้าหกนะครับตัวเดียวกันนะครับสลับไปสลับมานะครับอ๋อนี่ครับ กันแล้วก็ห้าสี่หนึ่งนะครับเลขมีประมาณนี้นะห้าสี่หนึ่ง เลขของผีตายโหงนะครับอ่ะคุณผู้ชมอาจารย์ก็แยกให้อีกนะอ่ะดูเป็นแนวทางนะครับอ่ะ ก็เลยอาจารย์ได้ตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนี่คือเลขอาจารย์ประยงก็ไม่เยอะนะครับก็กลับไปกลับมาอาจารย์แยกให้เฉยๆนะครับอ่ะ เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ นะได้แล้วก็อย่าลืมอาจารย์ประยงนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดนะครับคุณผู้ชมนะครับงวดนี้ ก็ งวดก่อนอาจารย์ประยงให้เต็มๆเลยห้าสามนะครับ แล้วก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หกด้วยหรือเปล่านะครับงวดก่อนเอ็ดก็ไม่ได้เอาตัวเลขนั้นมานะครับอ่ะงวดที่ผ่านมาย้ำว่าห้าสาม ชัดๆนะครับนะ โอเคครับงวดนี้น่าจะปังๆอีกเนาะอ่ะโอเคครับตามต่อไปครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม